ที่อำเภอแสนสุขมีประชากร 250,000 คน มี 60% ของคนในอำเภอนี้ไปลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกตั้งผู้นำ โดยมีผู้สมัคร 3 คน คือนายแดง นายดำ และนายขาว ผลปรากฏว่ามีผู้เลือกนายแดง 38% เลือกนายดำ 32% และมีผู้เลือกนายขาว 30% อยากทราบว่าผู้สมัครแต่ละคนได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งคนละกี่คะแนน โอเค คือโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราไม่ได้เอา 250,000 เนี่ยมาเป็นตัวคิดไอ้ตรงที่ 38% เลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่คนที่ไปเลือกตั้งเนี่ยเขาไปแค่ 60% เองของคนในอำเภอนี้ที่ไปลงคะแนนใช่ไหมครับ เราต้องมาหาก่อนว่ามีคนไปลงคะแนนเนี่ยทั้งหมดกี่คนก่อน เราถึงจะไปหาได้ว่าคนเลือกนายแดงกี่คน เลือกนายดำกี่คน แล้วก็เลือกนายขาวกี่คนอย่างที่โจทย์ต้องการให้เราหาครับ โจทย์บอกว่าผู้สมัครแต่ละคนได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งคนละกี่คะแนนถูกไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้น step ที่ 1 เราจะมาหาก่อนว่ามีคนนะครับมีคนไปเลือกตั้ง มีคนไปเลือกตั้งกี่คนนะครับ ประชาชนทั้งหมดเนี่ยประชากรในอำเภอเนี้ยทั้งหมดอ่ะมัน 250,000 คน แต่ไปแค่ 60% เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเป็นเทียบแบบนี้ เดี๋ยวคุณครูขอขยายภาพนะครับ ถ้าเราเทียบว่าจากเดี๋ยวนะ เอาครูเขียนนิดนึง ไปเลือกตั้งเนี่ย ไปเลือกตั้ง 60% เนาะ เพราะฉะนั้นคำว่าไปเลือกตั้ง 60% ความหมายก็คือนะครับ ถ้ามี 100 คนนะครับ มีทั้งหมด 100 คนนะ จะไปเลือกตั้ง 60 คนถูกไหม ถ้ามี 100 คน ครูเขียนว่าไปเลือกเลยดีกว่า ไปเลือกนะครับ 60 คน ก็คือไปไม่ถึง 100 คน ไปแค่ 60 คน แต่ประชากรในอำเภอนี้มีตั้ง 250,000 คนนะครับ ก็จะไปเลือกกี่คน เราก็ทำการเอา 250,000 นะครับ 250,000 ของเรา คูณ 60 วิ่งขึ้นไปคูณ 60 เนาะ แล้วก็หารด้วย 100 นะครับ และตัดตัวเลข 0 ตัด 0 ได้ 2 ตัวเลยนะครับ ก็จะได้เป็นเอา 25 คูณ 6 แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติม 0 เนาะ 6 5 30 ใส่ 0 ทด 3 6 2 12 13 14 15 ก็จะได้เป็น 150 แล้วก็เติม 0 อีก 3 ตัวใช่ไหม เดี๋ยวนะ 150 เติม0อีก3ตัวเดี๋ยวนับให้ดูนะครับ 1 2 3 นี่นะ เราได้ 150 แล้วก็เติม0อีก3ตัวนะครับ 150 เติม0อีก3ตัว ก็เป็น 150,000 เนาะได้ 150,000 คน โอเค เราได้ตัวเลขมาแล้วว่าจำนวน ประชากรที่ไปเลือกตั้งอะครับ มีทั้งหมด 150,000 คนนะครับ ได้ตัวเลขนี้มาแล้ว คราวนี้เราก็มาหาแต่ละคนเลยว่า นายใครคนแรกเนี่ย ผลปรากฏว่าเลือกนายแดงนายแดง 38% นะครับเดี๋ยวเรามาหาแต่ละคน ชื่อเดี๋ยวนะโอเค ให้โจทย์มันอยู่ด้วย นายแดงนะครับนายแดง เดี๋ยวนะครูเขียนข้างบนเลยดีไหมจะได้เห็น เดี๋ยวคุณครูเขียน ทดด้านบนนี้เลยนะครับ น่าจะพอ ขออนุญาตลบตรงนี้ ชื่อ เรามาเอาทีละคนนะครับ เขียนทีละคนชื่อ 150,000 คนนะครับ หาตรงนี้เลย เดี๋ยวนะ โอเค นายแดงนะครับ โอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> นายแดง นายแดงเนี่ยมี 38% ก็คือคนที่ไปเลือกนายแดงเนาะ 38% เพราะฉะนั้นก็ จาก 100 คนนะครับ มีคนไปเลือกนายแดง 38 คน ก็เอาไปคูณกับ 150,000 โอเค เราเขียนย่อๆแบบนี้ได้เลยนะครับ เราเริ่มคุ้นเคยกันละคำว่า เลือกนายแดง 38% ก็คือ 38 ส่วน 100 ก็คือจาก 100 คนมีไปเลือกนายแดง 38 คนนะครับ เอามาคูณจำนวนทั้งหมดนะ ก็จะได้ ตัวเลขที่ไปเลือกนายแดงจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูว่าไม่พอ ครูขอ เปลี่ยนใหม่ เอาไปไว้ข้างล่างดีกว่านะครับ ไปไว้ด้านล่างจะได้เรียงกันสวยงามเนาะ โอเค แล้วก็ คนต่อมาเดี๋ยวเราคำนวณทีเดียวนะครับ ต่อมาก็คือนาย ดำนะครับ นายดำเนี่ย 32% นะครับ โอเค นายดำ 32% เพราะฉะนั้น เลือกนายดำเนี่ยก็จะเป็น 32 ส่วน 100 ก็คือจากคน 100 คนเลือกนายดำ 32 คน แต่คนมีจริงๆตั้ง 150,000 ก็ไปคูณ 150,000 นะครับ โอเค แล้วก็มาเลือกนายขาว เดี๋ยวนะ เลือกนายขาว นาย ขาวเนี่ยกี่คนครับ นายขาว 30% 30% ก็จะเป็น 30 ส่วน 100 นะครับ แล้วก็คูณกับ 150,000 โอเค ก็จะหาคำตอบแต่ละคนได้นะครับ เดี๋ยวเอาเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกัน ชื่อ อุ้ย โอเค เราก็ ตัดตัวเลขตัดศูนย์ได้นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลย เอาเดี๋ยวคำนวณในแดงนะครับ ตัดศูนย์แบบนี้ได้ แล้วเราก็จะได้ เป็น 38คูณ15 นะครับ 38คูณ15 แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมศูนย์เนาะ8 5 40 ใส่0ทด4นะครับ5 3 15 16 17 18 19 นะครับ8 1 8 3 1 3 แล้วก็บวกกัน9บวก8 17เนาะ3 4 5 570 นะครับ แล้วเราก็เติมศูนย์ไปกี่ตัว 2 ตัวนะครับ ชึบชึบ คน อันนี้คือในแดง นะครับ อันนี้คือในแดง ได้ในแดงแล้วนี่ สรุปเป็นทีละคนเลยฮะ ก็คือ 57,000 คนที่ไปเลือกในแดงนะครับ ต่อมาในดำ ในดำนี่ 32% นะครับ ในดำ 32% เราก็ ตัดศูนย์ได้ 2 ตัวเหมือนเดิม แล้วก็เอา 32คูณ15 นะครับ แค่นั้นเอง 32คูณ15 นะครับ 5 2 10 ใส่0ทด1 5 3 15 16 2 1 2 3 1 3 แล้วก็บวก 2 บรรทัดนี้ 480 นะครับ เราก็ใส่ 480 ลงมาก่อน แล้วก็มี0อยู่ 2 ตัว ก็ใส่0ไป 2 ตัว นะครับ ก็ได้เป็น 48,000 คนนะครับ โอเค อันนี้คือในดำนะครับ นี่คือในดำ เมื่อกี้ในแดง นี่คือในดำ นะครับ โอเค แล้วก็มาในขาว 30% เนาะ เราก็ตัด 0 ได้ 2 ตัว ของในขาวนี่ง่ายนะเนี่ย เอา 15คูณ3 15คูณ3ก็ 45ไหม แล้วก็เติม0กี่ตัว 1 2 3 3 ตัว ก็ได้ 45,000 คน นะครับ อันนี้คือเลือกในขาวนะครับ เลือกในขาว 45,000 คน ชื่อโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเวลาคำนวณ เรื่องร้อยละ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ พวกปริมาตรพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเลขมันเยอะๆเนี่ยก็ อดทนหน่อยนะครับ <laughs> ค่อยๆคูณ ค่อยๆหากันนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าอยู่ในห้องสอบอะไรเงี้ย ตัวเลขมันเยอะอะไรเงี้ย ก็มันก็ต้องบางคน ทำทุกอย่างถูกหมดเลย ไปคำนวณพลาดตรงบวกสุดท้ายหรืออะไรเงี้ยก็น่าเสียดายนะครับ แต่ก็ให้เห็นเป็นโอเค กระบวนการการคิดได้นะครับ ถ้าใครที่ อยากจะรู้ว่า อ๋อ ถ้าเกิดมีคำถามประมาณนี้เราคิดยังไง เราก็ใช้เครื่องคำนวณช่วยได้นะครับ เหมือนกับว่าสิ่งสำคัญมันไม่ได้ว่าเรา คำนวณได้ถูกหรือผิด สิ่งสำคัญคือเรารู้วิธีไหมว่าขั้นตอนน่ะเราจะต้องเอาแต่ละตัวเลขมาทำอะไรกัน นั่นน่ะสำคัญมากกว่า ไอ้ตรงคำนวณเนี่ย ถ้าในกรณีที่เราต้องการหา สมมุติว่าเราอยู่ในอำเภอนั้นจริงๆ เราต้องการหาจำนวนจริงๆเนี่ย เราใช้เครื่องเลขช่วยอยู่แล้วนะครับ ก็คือช่วยในการคำนวณออกมาว่ามันได้ แต่ละคนเนี่ยได้คน เลือกกี่คนนะครับ ก็ใช้เครื่องคำนวณช่วย แต่ประเด็นคือจะกดเลขอะไรไปในเครื่องนั้นนั่นน่ะสำคัญนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ได้ละในแดง 38% คือ 57,000 คนนะครับ ในดำ 32% ก็คือ 48,000 คน แล้วก็ในขาว 30% ก็คือ 45,000 คนนั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ